สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กับผมเชฟแต่งสหรัฐอเมริกาครับเพื่อวังอลังการเหมือนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพจนี้เพจเดียวครับครัวแต่งสีมินเด้งนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาสอนวันนี้เราได้ทำก๋วยเตี๋ยววันทางวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินครับเราก็จะมาสอนกันก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เราสอนน้ำหมักไปแล้ววันนี้เรามาสอนการหมักหมูทำก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับหรือว่าทำให้หมูมันเด้งให้มันนุ่มนะครับ เพื่อมาดูกันครับนี่นะครับเราใช้หมูหมูหมูสันนะครับอันนี้หมูสันนอกนะครับเพื่อนนี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเราก็หั่นชิ้นบางๆครับเวลากินเวลาลวกมันจะได้แบบนุ่มอันนี้คือนุ่มแบบละลายในปากครับมาดูกันเลยครับเชฟจะเชฟจะใส่น้ำนะครับเพื่อน ใส่น้ำนิดหน่อยนะครับนี่เวลาหมักหมูครับเราใส่น้ำใส่น้ำเปล่าครับใส่นิดหน่อยนะครับประมาณสักครึ่งถ้วยตวงก็ได้ครับเพื่อนๆนี่กะเอานะครับ แล้วก็เอาเอาแป้งมันก็ได้หรือแป้งข้าวโพดก็ได้แต่เชฟวันนี้ใช้แป้งข้าวโพดนะครับเพื่อนๆนี่ใช้แป้งข้าวโพดใส่ไปนิดนึงประมาณสองช้อนโต๊ะอ่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะได้นี่เพื่อนๆ คือสูตรเชฟไม่ตายตัวครับก็คือเรากะเอาแล้วก็คนให้แป้งละลายเข้ากันแล้วในนี้นะครับเชฟก็จะใส่ พริกไทยพริกไทยเนี่ยใส่เพื่อดับกลิ่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผงคนอร์นิดหน่อย นี่ผงคนอร์เพื่อให้มันมีรสชาตินะครับเพื่อนๆเพื่อให้หมูเนี่ยมันจะได้ไม่คาวและมีรสชาติเชฟก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเพื่อให้หมูมันมีรสชาติในการกินนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็เชฟจะใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยวเราตักน้ำมันใส่ เราใส่น้ำมันลงไปในหมูก่อนนะนี่น้ำมันพืช สูตรนี้นะเวอร์วังแน่นอน แจกหมดไม่กักสูตรครับในการทำหมักหมูนะครับ เพื่อนๆอ่ะ คนน้ำมันให้เข้าก่อนนี่ นี่แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนก็กินได้แล้ว นี่คนให้เข้ากันนะแล้วมาหมักในหมู แล้วเวลานั้นเราไปลวกนะครับเพื่อนๆนี่ขยำไปขยำไปเรื่อย ขยำให้หมูมันเข้ากันนะครับแล้วก็พักเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวน้ำหมูมันจะดูดน้ำเข้าไปอีก เนี่ยเอาให้พอท่วมหมูนะเพื่อนๆอย่างนี้ใครจะหมักแบบนี้เอาไปผัดก็ได้นะเอาไปผัดก็คือผัดก็จะนุ่มมากนี่ผมผมให้สอนพูดหมักหมูครับหมักหมูทำนี่ทำก๋วยเตี๋ยวเรือหรือเอาไปผัดก็ได้นะเวอร์วังมากอันนี้คือสูตรเนี้ยนะครับหมูของเชฟเนี่ย นี่เข้ามาดูใกล้ๆครับวันนี้หมูของเชฟนะเรามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ทำทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วใครอยากได้สูตรน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเชฟก็เอาลงไว้นะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันนี้ คลิปนี้ครับเชฟไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะหมักหมูไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนี่โอเค นี่ครับเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับอีกรอบนึงครับนี่วันนี้นี่หลังจากที่เราหมักไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับเพื่อนๆมาดูกันเลยว่าหมูที่เราสอนหมักไปเนี่ยจะนุ่มจะเด้งแค่ไหนครับมาดูนี่เราจะลวกครับเพื่อนๆเนี่ยนะน้ำมันจะดูดเข้าไปหมดแล้วครับเพื่อนๆเห็นปะ เปิดไฟแรงๆนะใครจะกินเท่าไหร่ก็ลวกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆลวกไปเลยเชฟลวกนิดเดียวก่อน เพราะมันนี้แบบเยอะ นะ มันจะฟูขึ้นมาเลยมันจะนุ่มมาก มามาเริ่มเด้งแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับการหมักหมูหมูนุ่มกินกับก๋วยเตี๋ยวหรือเอาไปผัดกับข้าวก็ได้ครับสูตรนี้เวอร์วังอลังการแน่นอนครับนุ่มเด้งไปถึงดาวอังคารเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะลวกให้เสร็จนะนี่วันนี้เราทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือเพื่อนๆเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยหมูหมูนุ่มสูตรเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะนี่เวอร์วังอลังการหอมมากก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรเชฟแต่งเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามาสอนหมักหมูครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเราสอนไปแล้วนะนี่ก็สอนหมักหมู เรียบร้อยครับพอเสร็จแล้วครับเราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้แล้วเราก็ใส่ภาชนะเอาไว้นี่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูความเด้งความนุ่มของหมูนะครับนี่เห็นไหม ที่ไปดูก่อน นี่ดูเห็นปะดูใกล้ๆเลยเห็นไหมหมูมันจะเด้งมันจะแบบเนี่ยคือกินแล้วมันจะละลายในปากครับเวอร์วังอลังการแน่อันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเชฟไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินก่อนครับไปก่อนครับสำหรับคลิปการหมักหมูสอนของเชฟแต่งเวอร์วังอลังการไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย